นายสันติ กีระนันทน์แกนนำและเหรัญญิกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าหลังจากวันที่ 20 เมษายน 2565 วันประชุมใหญ่ของพรรคสร้างอนาคตไทยมีผู้ใหญ่หลายท่านเพื่อนฝูงหลายคนโทรมาคุยส่งข้อความมาในหลากหลายช่องทางผมขอกราบขอบพระคุณในไมตรีจิตของทุกท่านครับ อาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรมาในขณะที่ผมขับรถกลับบ้านในวันที่ 21 เมษายน 2565 ช่วงเย็น อาจารย์สันติไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เหรอครูเห็นจากข่าว ผมไม่ได้ตั้งพรรคการเมืองครับผมแค่ไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานทางการเมืองของพรรคสร้างอนาคตไทยครับอาจารย์พรรคนี้คือพรรคที่จะเสนอสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมผมใช่ครับอาจารย์งั้นครูก็จะเลือกพรรคนี้นะ ผมกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์การสนทนากับอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านนั้นจบเพียงแค่นี้เพราะท่านวางสายไปหลังจากที่ท่านบอกว่าจะเลือกพรรคนี้ผมก็ยิ้มกับตัวเองแล้วก็นึกขำๆว่าตกลงที่อาจารย์เลือกพรรคนี้เพราะผมอยู่พรรคนี้หรือเพราะพรรคจะเสนออาจารย์สมคิดเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่หรือเป็นทั้งสองเหตุผลแต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรผมก็รู้สึกถึงกำลังใจในสิ่งที่ตั้งใจทำคือต้องการทำงานการเมืองแบบที่ควรจะเป็นคือใช้ความรู้ความสามารถเต็มกำลังไม่ได้คิดแสวงผลประโยชน์อันมิสมควรได้ไม่ว่าจะเพื่อส่วนตนหรือเพื่อพวกพ้องก็ตาม ก็ได้แต่หวังว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตความตั้งใจจริงทีมงานที่รวบรวมผู้คนหลากหลายไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายในประสบการณ์ความรู้ความสามารถวัยและความหลากหลายอื่นๆอีกหลายอย่างประกอบกับความตั้งใจจริงที่จะยุติความขัดแย้งยุติการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายยุติการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันอย่างไม่คิดถึงประโยชน์สาธารณะ ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็ส่งข้อความมาว่าต่อไปนี้อาจารย์ก็จะลงสนามการเมืองเต็มตัวแล้วพี่ขอให้กำลังใจในความตั้งใจดีที่จะทำงานให้สำเร็จเมื่อผมตอบกลับไปว่ากราบขอบพระคุณมากครับผมตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดครับก็ได้รับคำตอบจากท่านว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว บอกกับตัวเองว่าตั้งใจทำให้ดีที่สุดผลจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของอนาคตอย่างน้อยก็หวังว่าความตั้งใจดีจะช่วยให้ความหวังที่อยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นคงจะสำเร็จผลบ้าง